สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ 10 ล่างสูตรที่ 3 นะครับผมเป็นสูตรที่ 3 ของเลขดับนะครับผมแนวทางย้อนหลัง 12 งวดด้วยกันนะครับผม สูตรก็คือใช้หลักร้อยครั้งที่ 3 ลบด้วย 1 นะครับหลักร้อยครั้งที่ 3 ลบด้วย 1 นะครับ นะ17 มกราครับผม9ลบ1เหลือ 8 ได้ 8 เป็นเลขดับออก 1 5 หลัก 10 เป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มา 1 กุมภา8 1 นะครับเหลือ 7 นะครับได้ 7 เป็นเลขดับออก 9 7 หลัก 10 เป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มา 16 กุมภา2ออก 1 เหลือ 1 นะครับผมได้ 1 เป็นเลขดับออก 3 9 หลัก 10 เป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับวันที่ 1 มีนาครับผม0ตัวนี้เป็นเลข 10นะครับผม0ตัวนี้ให้เป็นเลข 10นะครับ10ลบ1เหลือ9นะครับผมได้ 9 เป็นเลขดับนะครับออก 7 3 หลัก 10 เป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับผมยัง วันที่ 16 มีนานะครับผม0ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผม0ตัวนี้เป็น 10นะครับ10ลบ1เหลือ9นะครับ ได้9เป็นเลขดับของ1 9 หลัก 10 เป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มา1 เมษา3ออก 1 เหลือ 2นะครับผมได้ 2 เป็นเลขดับออก 0 5 หลัก 10 เป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มา 16 เมษา3เอาออก 1 ลบ 1 เหลือ 2 นะครับผมนะครับได้ 2 เป็นเลขดับออก 5 6 หลัก 10 เป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 2 2 ดับ 2 ไม่มานะครับวันที่ 2 พฤษภา4ลบ 1 เหลือ 3 นะครับผมนะได้ 3 เป็นเลขดับออก 1 8 หลัก 10 เป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 3 3 ดับ 3 ไม่มา 16 พฤษภา4ลบ 1 เหลือ 3 นะครับผมนะเอาออก 1 เหลือ 3 ออก 1 4 นะครับผมหลัก 10 เป็นเลข 1 เลขดับเป็นเลข 3 3 ดับ 3 ไม่มา 1 มิถุนาครับ2ลบ 1 เหลือ 1 นะครับผมได้ 1 เป็นเลขดับออก 4 5 หลัก 10 เป็นเลข 4 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 มิถุนาครับ9ลบ 1 เหลือ 8 ได้ 8 เป็นเลขดับออก 1 7 นะครับผมหลัก 10 เป็นเลข 1 นะครับผมเลขดับเป็นเลข 8 นะครับเลขดับเป็นเลข 8 นะครับ ก็ 8 ดับ 8 ไม่มานะครับแล้วก็วันที่1 กรกฎานะครับผม 1 กรกฎาก็จะได้4ลบออก 1 นะครับ4ลบออก 1 เหลือ 3 ได้ 3 เป็นเลขดับนะครับ1 กรกฎาได้เลข 3 เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ